2 ราศีเหนื่อยหน่อยแต่ยังพอมีโอกาสประสบความสำเร็จอยู่บ้าง ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ 1. ราศีสิงห์เตรียมตัวเตรียมใจไว้เลยค่ะ ดวงดาวเสาร์กำลังมาเยือน ดวงชะตาของคุณเหมือนกับเป็นรูเมทคนใหม่ที่จะเข้ามาอยู่เคียงข้างคุณไปยาวๆ ตลอด 2 ปีครึ่ง โดยไม่ถามความคิดเห็นจากคุณสักคำ แต่เอาเถิดการที่ดาวเสาร์เข้ามา มีทั้งข้อดีและข้อเสีย แน่นอนว่าดาวเสาร์เข้าคุณจะเหนื่อยแน่ๆ แต่บอกเลยว่าดวงแบบนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จมาก แค่อดทนเหน็ดเหนื่อยก็เท่านั้นเอง 2. ราศีกุมอย่างดาวเสาร์เข้ามาเยือนแบบไม่เคาะประตูบ้าน ชาวราศีกุมอาจเกิดอาการผะอืดผะอมบ้าง แต่ต้องอดทน บอกเลยว่าดวงดาวดีไม่ธรรมดา แม้ว่าจะทำให้คุณต้องเหน็ดเหนื่อยสุดเหวี่ยงชนิดที่ต้องร้องหาหมอนวดกันเลยทีเดียว แต่ก็เป็นดาวดีดวงหนึ่งที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้มาก และมากกว่าที่คุณคิดอย่างแน่นอน หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ